เหรียญ20บาทนิกเกิลวาระที่48เหรียญ WIPO เหรียญที่ระลึกเนื่องในองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลผู้นำโลกด้านทรัพย์สินทางปัญญา กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วกับเหรียญกษาปณ์ในวาระที่48นะครับเหรียญกษาปณ์20บาทนิกเกิลโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิล ราคามูลค่าหน้าเหรียญ20บาทนะครับเหรียญขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง32มิลลิเมตรน้ำหนัก15กรัมเรามาพูดถึงลวดลายเหรียญด้านหน้ากันเลยดีกว่านะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะครับพิมพ์พระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงฉลองพระองค์สากลภายในวงขอบเหรียญด้านบนมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้านล่างมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับโดยมีจุดกลมขั้นระหว่างข้อความด้านบนกับข้อความ ด้านล่างนะครับทั้งสองด้านนั่นเอง เหรียญกษาปณ์นี้เป็นเหรียญกษาปณ์ใน วาระที่48นะครับมีการครบรอบวาระวันที่14มกราคม 2552นะครับ แล้วก็มีการประกาศออกใช้งานเหรียญกษาปณ์วันที่2กรกฎาคม 2553 จำนวนการผลิตมีทั้งสิ้น 500,000 เหรียญด้วยกันนะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นการครบรอบนะครับวาระในวันที่14มกราคม 2552นะครับเนื่องจาก ผู้อำนวยการใหญ่องค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกนะครับ หรือ WIPO นะหรือ WIPO นะทูลเกล้า ทูลกระหม่อมถวายเหรียญรางวัลผู้นำโลกด้านทรัพย์สินทางปัญญาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะครับ ในวันที่14มกราคมนั่นเองนะครับณวังไกลกังวล นะครับ วันพุธที่14มกราคม 2552 เดี๋ยวขออนุญาต ให้ดูด้านหลังของเหรียญนะครับและเดี๋ยวเรามาพูดถึง เหรียญ WIPO กัน นะครับพูดถึงรายละเอียดขององค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก ด้านหลังของเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับกลางเหรียญมีข้อความว่า Awarded to His Majesty Bangkok 2008 นะครับโดยมีข้อความ ว่าคิงภูมิพลอดุลยเดชนะครับคั่นกลางระหว่างข้อความ ดังกล่าวนะด้านบนของข้อความมี รูปด้านหน้าของเหรียญรางวัลผู้นำโลกด้านทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็ด้านล่างมีข้อความบอก ราคานะครับหน้าเหรียญก็คือ20 บาทนั่นเอง ภายในวงขอบเหรียญมีข้อความว่ารางวัลผู้นำโลกด้านทรัพย์สินทางปัญญาพุทธศักราช 2551 นะครับนั่นเอง อย่างที่เราท่านๆนะครับได้ทราบกันดีว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะครับท่านทรงเป็นนักประดิษฐ์คิดค้นและนักพัฒนานะครับเป็นพระมหากษัตริย์ผู้มีพระอัจฉริยภาพ สูงนะครับในด้านการผลิตคิดค้นและก็นักพัฒนาด้วยโครงการพระราชดำริกว่า 4,000 โครงการนะครับมากกว่า 4,000 โครงการ ทำให้ดร.ฟรานซิส เกอรีผู้อำนวยการใหญ่องค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกนะครับหรือ WIPO นะครับหรือ WIPO นะซึ่งสำนักงานอยู่ที่นครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ได้ทูลเกล้าถวายรางวัลผู้นำโลกด้านทรัพย์สินทางปัญญานะครับ WIPO Global Leader Award นะครับแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่ 9 ของเราในฐานะที่ทรงมีพระราชกรณียกิจเป็นที่ประจักษ์นะครับ ทั่วทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับทั่วโลกต่างได้รู้จัก นะครับกัน ในการส่งเสริมด้านทรัพย์สินทางปัญญานะครับเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะครับโดยมอบให้ณวันที่ 14 มกราคม 2552 นะครับซึ่ง WIPO นะ หรือองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกนะครับ ซึ่ง มีสมาชิกทั้งหมดถึง 184 ประเทศนะครับได้มีมติในเดือนมกราคม 2550 ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะครับซึ่งเป็น พระมหากษัตริย์ ไทยนะครับ เป็นพระมหากษัตริย์ พระองค์แรกนะครับของโลกเลยนะที่ได้รับรางวัลดังกล่าวเนื่องจากพระองค์ได้ทรงมีพระราชกรณียกิจอันเป็นที่ประจักษ์อย่างกว้างขวางทั่วโลกนะครับทรงเป็นนักประดิษฐ์นะครับและทรงมีบทบาทส่งเสริมในการใช้ทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อการพัฒนา นอกจากนี้พระองค์ยังทรงเป็นศิลปินที่มีผลงานมากกว่า 1,000 รายการ อาทิ ศิลปวัฒนธรรม งานศิลปกรรม จิตรกรรม ภาพถ่าย บทเพลง และวรรณกรรมต่างๆนะครับ ผลงานที่เป็นที่ประจักษ์คือเทคโนโลยีการทำฝนเทียมนะครับ ซึ่งนำความชุ่มชื้นมาสู่ผืนดินนะครับ สามารถช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบภัยแล้งได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็โครงการ ฝนหลวงนะครับนับเป็นโครงการหนึ่งที่ในอีก 4,000 กว่าโครงการนะครับสำหรับ แล้วก็สำหรับโครงการอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องทั้งในด้านชลประทานเกษตรกรรมภัยแล้งนะครับการแก้ปัญหาน้ำท่วม การปลูกพืชทดแทนแล้วก็รวมถึงโครงการด้านสาธารณสุขการศึกษาต่างๆนะครับการศึกษาทางไกล แล้วก็มีผลงานการประดิษฐ์มากมายนะครับซึ่งเป็นที่ประจักษ์แล้วก็ เป็นโครงการที่ได้ผล นะครับไม่ว่าจะเป็นกังหันน้ำชัยพัฒนานะครับที่พัฒนาด้วยต้นทุนต่ำแล้วก็สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดของให้ประชาชนให้กับองค์กรต่างๆได้ไปใช้งานนะครับซึ่งช่วยแก้ปัญหาในเรื่อง เกี่ยวกับมลพิษทางสิ่งแวดล้อมนะครับน้ำเน่าเสียต่างๆด้วยการเติมอากาศ เติมออกซิเจนลงไปในน้ำอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง ผล ประจักษ์ก็คือ โครงการเหล่านี้สามารถช่วยบำบัดน้ำเสียนะครับให้ดีขึ้นได้นะครับโดยที่ใช้ต้นทุน ที่ต่ำมากแล้วก็ไม่ได้ใช้ต้นทุนสูงไม่ใช่ทรัพยากรอะไรที่ เยอะแยะ นั่นเองนะครับ แล้วก็ปัจจุบันกังหันน้ำชัยพัฒนาก็ได้นำมาใช้งานอย่างกว้างขวางนั่นเองนะครับ ซึ่งการทดลองทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับโครงการในพระราชดำรินะครับที่ผ่านมาต่างๆมีการจด ทะเบียนสิทธิบัตรถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมากกว่า 20 รายการและเครื่องหมายการค้าอีกจำนวน 19 รายการ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ทรงได้รับการถวายสิทธิบัตรในการทำฝนหลวงในปี 2542 และ 2546 และด้วยเทคนิคซูเปอร์แซนด์วิชที่ใช้สารเคมีให้เมฆก่อตัวใน 2 ระดับนะครับทำให้ได้รับการจดสิทธิบัตรจากยุโรปในปี 2548 ภายใต้ชื่อการดัดแปลงสภาพอากาศโดยเทคโนโลยีฝนหลวง สำหรับกังหันน้ำชัยพัฒนานะครับที่ได้กล่าวกันเอาไว้เนี่ยนะครับได้รับการจดสิทธิบัตรในปี 2536 และได้รับรางวัลต่างๆอีกหลายรางวัลโดยได้รับรางวัลยูเรกา 2000 ครับในงานนิทรรศการนวัตกรรมโลกครั้งที่ 49 ณ กรุงบรัสเซลส์นะครับในเดือนพฤศจิกายน 2543 นอกจากนี้ยังมีผลงานอื่นๆที่ได้รับรางวัลในงานนิทรรศการนวัตกรรมโลกในปี 2544 เช่นโครงการน้ำมันไบโอดีเซล สูตรสกัดจากน้ำมันปาล์มนะครับโครงการทฤษฎีใหม่และโครงการฝนหลวง โครงการในพระราชดำริได้พัฒนานะครับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของชาวไทยให้ดียิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะเกษตรกรทั่วประเทศนะครับที่ เกษตรกรรมยังคงเป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญนะครับ ใน ชีวิตนะครับแล้วก็เป็น ปัจจัยหลักนะครับในประเทศไทยของเรา นะครับหรือแม้แต่คนกรุงเทพนะซึ่งประสบปัญหาน้ำท่วมการจราจรติดขัดต่างๆก็จะได้รับผลประโยชน์นะครับจากโครงการในพระราชดำริในการแก้ไขบรรเทาความเดือดร้อนนะครับของประชาชนต่างๆด้วยนะครับการทูลเกล้าถวายรางวัลผู้นำโลกด้านทรัพย์สินทางปัญญาจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนไทยที่สะท้อนถึงพระอัจฉริยภาพนะครับและพระวิริยะอุตสาหะนะครับอันสูงส่งในการทรงเป็นผู้นำการส่งเสริมทรัพย์สินทางปัญญาของพระองค์ให้เป็นที่ประจักษ์ไปทั่วโลกรวมทั้งในการใช้ ประโยชน์จากทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อคุ้มครองผลงานในนวัตกรรมต่างๆซึ่งจะดลใจให้ รัฐบาลเองนะครับได้ให้ความสำคัญกับทรัพย์สินแห่งปัญญา ในทางนโยบายด้วยนะครับรวมถึงประชาชนต่างๆนะครับราษฎรต่างหรือพวกเรานั่นเองนะครับในการ เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทนะครับในการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเพื่อพัฒนาทั้งตัวเราพัฒนาทั้งประเทศพัฒนาทั้งสังคมนะครับแล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่ผมพูดมานะขออนุญาตนะครับอ้างอิงจากข้อมูล เว็บไซต์ mfa.go.th นะครับ ขอขอบคุณนะครับข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะเป็นการอ้างอิงข้อมูลนะที่ผมได้ พูดมานะที่ได้เล่ามานะครับ โอเคสำหรับ เหรียญกษาปณ์เหรียญนี้นะครับก็ ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะเหรียญอื่นจะเป็นเหรียญเกี่ยวกับอะไรผมจะมาเล่ามาพูดมาให้ดูกัน นั่นเองนะครับคลิปนี้ก็ จากลาไปก่อนนะครับ ชมคลิปหน้านะอย่าลืมติดตามชมด้วยขอบคุณมากครับ